น้องปูยังไงเนี่ยไหนบอกจะเล่นเนี่ยโอ้
โอสเปกเตอร์อีกแล้วเหรอวะตัวเดิมปะเนี่ย
ตัวเดิมเป๊ะๆเลย
อยู่บ้านเล็ก
เฮ้ย
เฮ้ย ลุงหรือโจเซฟวะคราวเนี้ย
แม่งรู้ป่ะ เออลุงหรือโจเซฟ
ไม่ลุงไม่ลุงก็โจเซฟอะ มีไอ้นั่น
โอ้โห
โอ้โหโจเซฟอีก
เต็มเต็ม เต็มเต็มโดนแน่แน่ ถ้าผมโดนอยู่บ้านเล็กนะผมโดนอยู่บ้านเล็ก
อุ้ยสุสานกัน
นั่นไงอยู่บ้านเล็ก
นักบ้านเล็กครับบ้านเล็กโดนไปแล้ว
ไม่เสร็จไม่เสร็จวะ เพราะแม่งไม่ปั่นไงตัวเนี้ย
ใครจะไปดึง
เดี๋ยวผมไปดึงก็ได้ แต่ hunter อยู่ไหนผมหา hunter อยู่เดี๋ยวจะลากไปหาหลิบแทนไง
เออดูมันด้วยนะ อย่าให้มันละมานะเออ
เดี๋ยวช็อตให้ก็ได้ มันกำลังเดินไปหาพี่หลิบอะเดินไปหาพี่หลิบเลย โอเคเดินเลี้ยวมาทางนู้นละ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า
เห็นเนี่ย
ยังไม่เห็นผมยังไม่เห็นผมเห็นใครในบ้านเล็กอะ
โอ้ย อ่ะลากออกมาให้ละ
เดี๋ยวผมไปดึง
ไม่ต้องละ
อ่ะ
ลุกเองเลย ไม่ทันละ
โอ้โห my god my god โอ้ my god ยิงแล้วด้วย
หัวแตกเลยอ่ะ ผมดูกำแพงแตกนะถ้าอยากจะอยู่
เนี่ยมันมาผมเอ้ยมันไปพรมแดง
เอ้ย
เปิดกล้อง
ใครเนี่ยอ่ะ
ไม่ทันว่ะ
มันฮิวให้ผมอยู่ ไอ้แม่เหล็กอะ กล้องอยู่ไหนวะ
มันอยู่กับกูเนี่ย
จะให้ฮิวไหมมึง อ๋อฮิวไม่ได้
ต้องฮิวต้องฮิวต้องฮิว
ฮิวหน่อยก็ดีฮิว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 
ต้องฮิวพี่หลิบเอ้ยต้องฮิวพี่เอ๋ฮิวพี่เอ๋ก่อน แล้วพอโลกหายจะได้เป็นครึ่งหนึ่งได้ฮิวอีกรอบหนึ่ง
แต่จะทันหรือเปล่า
อ่ะ
ฐาน
อ๋อไม่ทันแล้วจะเอาโอเคได้
เครื่องนี้จะเสร็จแล้วอ่ะ อุ้ยมันอยู่ บอกมิงนี่หว่า
อืม
ดิมึงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างมึงอะ
โอ้มิดโดนแล้วนี่ตรงนี้ตรงนี้มันตรงนี้หน่อย
เอ้ยทำ อ๋อมันยังรีเลือดไม่เสร็จก็ว่าทำไมมันลบเลยวะ
มึงจะไปหามันทำไมตรงเนี้ย
เปล่าก็แอบนี่ไง
เมื่อกี้เขาตีล้มกันตรงนี้นะ
อ่าเพียบ
อีก
โอ้โห โดดไม่ทัน
โอเค
ไปนั่นหลุมอยู่นี่นะ
หลุมอยู่นี่
มีเครื่องไหนบ้างเนี่ย
พรมแดง
ตรงนี้เครื่องหนึ่งจะเสร็จแล้วประมาณ70 80อาจจะเหลือ 50
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ต้องมีคนมาช่วยคนหนึ่งนะเฮ้ยพี่เอกมีไทยป่ะ
มีไม่มีไทยครับ
เออเอาคนไทยก่อนพี่เอกไม่เอาคนที่มีไทยมาช่วยดีกว่า
เป็นพี่ดิบอะ พี่ดิบอะมีไทย
เลือด ผมรีได้อะ อยากได้คนที่มีไทยอ่ะแต่ว่าไม่เป็นไร
เดินอ้อมอะ ได้ก่อนโอ้โหเครื่องใหม่เลยแม่งเอ้ย
โอ้โหทำไมนี่ไม่ไอ้นี่เร็วจังวะ พี่หลิบซ้ำเครื่องนั้นไปเลยเครื่องตรงนั้น
ได้ลากออกไปแล้วใช่ไหม
ตายในโลกแล้วกัน นานๆไปเลย
โอ้โห มันอยู่นี่ มันไม่ได้ตามมิก
มันตามมันย้อนรอยเท้ากลับไป
มิกจะล้ม
โอ้อยู่แล้ว
ล้มแล้วไปหามิกแล้วไปทางไหนเนี่ยมันเข้าโลกไปแล้วอ่ะไม่เห็น
ตามมึงไปก่อนเลย กูสินะที่จะมาช่วยได้เนี่ย
ไอ้นี่มันเช็ดเลือดไวเกินหนีไม่ทัน ตรงนี้ไม้ใช้ไปแล้วด้วย
อืม จะบิงเหรอครับ จะบิงไหมล่ะ โอ้โหยังโดนมิ้กอีก
โอ จริงเลยไม่งั้นถ้ารีเลือดจนหาได้โดนได้อีกทีสองทีเนี่ย
จะเสร็จอยู่แล้วเครื่องนั้นเนี่ย แต่มันยังไม่เปลี่ยน skill นี่
อืม เครื่องประตูบ้านเล็กอะไม่ได้มีใครไม่มีใครซ้ำสักทีเครื่องนี้มัน น่าจะได้เยอะ
พี่อะซ้ำแล้วแหละแต่มันอุ้มมิกมาไง
เออแบบเปลี่ยนไปมันเรื่อยๆโอเค
เหลือเครื่อง โอ้โหแม่งอยู่ตรงกรูเลยครับ เหลือเครื่องพรมแดงเหลือเครื่องพรมแดง
ได้
มีใบ50แต่ว่ามันกำลังจะ
เครื่องนี้ผมปั่นไปนิดนึงกับกำแพงแตกปั่นเลยมันไล่นั่นแล้วมันไล่ ได้แล้ว ปั่นกำแพงแตกเลยก็ได้ ก็จะได้อยู่สักพักหนึ่งอะ
ไปประตูเลยนะลิก บอกมันหน่อยว่าเครื่องเตรียมละ
เดี๋ยวเขาอยู่
ให้มันวิ่งช้าแม่เหล็กอีกนิดนึงก็ได้ อ้าวจบเลยดีอย่างนี้ เฮ้ยแล้วมันลากไปบ้านเล็กนะไปประตูบ้านเล็กนะ
ชิปหาย
ประตูบ้านเล็กแล้ว เอาอันนี้ต่อเอาอันนี้ต่อ เปิดต่อได้ คือหลุมอยู่ตรงนี้ไงถ่ายรูป ถ่ายทำไมวะ
50
อาจจะมาโผล่ตรงประตูมาแล้วพี่มิกมาแล้ว
มึงมาเร็วไป โอ้ย
พี่มิก
อะไรเมื่อกี้ใครเรียกชื่อกู
<laughs> บอกเลยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยหลุด
ก็ไอ้เฮี้ยเนี่ยมันลากมากูกดประตูเนี่ย
ข้ามไม้เลยข้ามไม้เลย เสมอไว้เสมอแล้ว ได้เต็มที่แล้ว
โอ้อีกนิดเดียวประตูเปิดแล้วครับมึงจะได้ออกมามึงมาเร็วเกินไป
ไม่ตอนที่เปิดได้ส่งสัญญาณบอกมันเปล่าว่าอยู่ประตูนั้นอะ
เปิดครับส่งตลอดเลยครับถ้าย้อนไปดูได้
มาเลยกดไป22,000เลยครับ เนี่ย เย่เย่หลบวิ่งได้แล้วหนึ่งครั้ง